สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับทีเด็ดบอลชุดนะฮะวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด มีนาคมนะครับผมแอดทูนั้นก็มีทัศนะมาให้กับคุณผู้ชมกันอีกเช่นเคยนะฮะคู่แรกนะครับผมเรามาอยู่กันในศึกของกันโซเซนาอิตาลีครับผมเป็นคู่ระหว่างลาซิโอครับผมเจอทางด้านอูดิเนเซ่ครับช่วงเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีครับและสำหรับทัศนะคู่นี้นะครับผมฟอร์มแย่ไม่ต่างกันเลยนะฮะและส่วนตัวนะครับผมมองว่าผู้มาเยือนอย่างอูดิเนเซ่นะครับผมที่พอจะเก็บแต้มให้เห็นได้อยู่บ้างนะฮะต่างกับทางด้านลาซิโอนะครับผมเจ้าบ้านที่แพ้รวดมาสามนัดซ้อนนะฮะแม้ว่านัดนี้นะครับผมเขาจะได้ลงเล่นในบ้านนะครับแต่ด้วยผลงานแล้วที่ดิ่งลงเหวแบบนี้นะครับคงไม่ดีพอต่อการเข้าวินหรอกครับคู่นี้ฟันธงให้ทางด้านรองอูดิเนเซ่ครับคู่ต่อไปนะครับผมเรามาอยู่กันในศึกของโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกนะครับช่วงเวลาตีสามสิบห้านาทีนะฮะกิลเวนเซนเต้ครับผมเจอกับทางด้านชาเวสนะครับและส่วนทัศนะคู่นี้นะครับผมผลงานนั้นหนักหน่วงไปทางเสมอกับแพ้เยอะทั้งคู่เลยนะฮะทำให้การโคจรมาพบกันในวันนี้นะครับผมถือว่าสูสีอย่างไม่ต้องสงสัยเลยนะฮะจริงอยู่ที่ว่านะครับผมชาเวสนั้นเกมล่าสุดเพิ่งจะโดนกระซวกมาแบบเละเทะหนึ่งประตูต่อห้านะครับแต่เชื่อว่าการเจอกับคู่แข่งในระดับเดียวกันแบบนี้มีลุ้นแบ่งแต้มอย่างไม่ต้องสงสัยครับคู่นี้ฟันธงให้ทางด้านรองชาเวสครับและนี่ก็เป็นทัศนะที่ทาง เอส ทู ได้ให้กับคุณผู้ชมในวันนี้นะครับหากคุณผู้ชมท่านใดอยากได้ทัศนะมากกว่านี้ก็แอดไลน์เข้ามาได้เลยครับสำหรับวันนี้ เอส ทู นั้นขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ